ตัวย่าบอก
จ้ะ
สามตัวปูบอก
จ้ะ อีหยังก็จ้ะปู่
หมุนให้เล่าแน่
มันสิถึงอีหลีจ้ะ
โอ
อืม
ปู่บอกว่าให้ซื้อเลย
้บาทนี่ สามตัวโลด
ปู่ เหยียบอันนี้ไว้ให้มันถือขอสาธุ
และก็มีสิทธิ์หลุดการลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็มโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อีหลาบอกปูไม่บ่ลูก
จ้ะ
เมื่อนั้นเป็นจังไดมันสวยยางละแต้มอีหลา
อันออกแบบว่าปู่เขาฝันบอกว่า เฮ็ดใหม่อีหล่า มันบ่ได้เลย
โอ้อีหลาเฮ็ดฟ้าวโพดบ่มื้อนั้น
จ้ะ
เอาอีหลากราบปู่ซะก่อนว่าซั่น เพิ่นบอกให้ขอดีๆเฮ็ดดีๆบ่ จังไดเพิ่นจังมาซื้อปู่ได้พี่น้อง
เพิ่นมีเส้นนะ
พ่อเพิ่นมาอั่นเก็บกวาดใส่ศาลปู่ อีหลาเว้านำปู่ใหม่ดูลูกเมื่อนั้นมันบ่ถูกแหมปู่
อีหยังก็จ้ะปู่
อืม
บอกว่าสิให้เลขใหม่บอก
เมื่อนั้นคือบ่ถูกเนาะปู่
อีหยังก็จะ497บอก
ป้าเจ้า497
มันตรงกับที่อีหลาเห็นผีจ้ะ
อืม
บ่ เห็นอยู่ไสลูก
จ้ะ เห็นอยู่ตรงที่มันแบบว่าบ้านหลังเล็กๆอยู่ตรงนั้นจ้ะ บ้านหลังเล็กๆเล็กๆที่มันเป็นสีขาวๆสังกะสีสีแดงน่ะจ้ะ
ของตัวล่างน่ะอีหลา
โอ้
สองตัวล่าง
ถามปู่ในลูก
94จ้ะ
ฮะ
ของตัวล่าง94
บอกปู่เหยียบไว้
ย่าบอกว่า 94
โอ้สองตัวย่าบอก
ยาว
จ้ะ
สามตัวปูบอก
จ้ะ อีหยังก็จ้ะปู่
หมุนให้เล่าแน่
มันสิถึงอีหลีจ้ะ
โอ
อืม
ปู่บอกว่าให้ซื้อเลย
้บาทนี่
โอ้
ตัวใดก็เฮ้อ
มันจะถูกอีหลีว่าซั่น
94ล่าง
จ้ะ
เลขบุญตัวใดก็เฮ้อ
เลขบน497
497
497บอกปู่เหยียบไว้ในอีหลาอย่าให้มันติ่งเด้อมันออกสามตัวโลด
ปู่ เหยียบอันนี้ไว้ให้มันถือ ขอสาธุ
อืม
ให้อีหลาได้ค่าขนมในเด้อบอกปู่แน่
ให้อีหลาได้ค่าขนมไปโรงเรียนอิหยังแหน่เด้อ ให้มันถืออีหลีสิได้สร้างวัดสร้างวาอยู่สวน
สร้างพญานาคลูก
สร้างพญานาค
แม่บ่ได้สร้างวัด เอาพญานาคเด้อปู่บ่สร้างวัดสร้างว่าดอกมันเกินบารมีโพด
เอาพญานาคจ้ะ
ให้ปู่อย่าไว้เด้อให้หลานน้อย
น้องริต้า
ให้ปู่เหยียบไว้จ้ะ
กลับ
คุยกับปูกับยา
ให้มันถืออีหลีนำ
อีหลาสิเลี้ยงหยังปู่เนาะคันมันถูกนี่
ถ้ามันถืออีหลาสิเอาน้ำแดงมา10ขวดเลย
โอ้ คักคัก เอากราบปู่บัดนี้เฮาได้แล้วกราบปู่สามเที่ย โอ้ปู่ว่าให้ขอใหม่บ่อีหลามื้อนั้นกราบบ่งามบ่จ๊ะบ่แม่นลืมกราบปู่บ่มื้อนั้น
อ่ะไป
เนาะมื้อนี้อยากบอกบ่ลูก
จ้า
ได้เวลามาบอกเด็ก
แม่นจ้ะ ปู่ว่า แบบนี้มันบ่พลาดแน่นอน
โอ้
โอ้
ย
ปู
จ้า
ปูว่าว่างหันบ่ลูก
ว่า
จ้า
บ่พลาดแน่นอนเลยว่ะ
<laughs> อย่าไปตึบๆแล้วเด้อ
จ้า
อีหลาคือว่าเห็นผี
อั่น ตอนกลางคืนอีหล่ากำลังสิไปเฝ้ารถ บ่อดินให้ยายเนาะ
อืม
อีหล่ามากับอีแม่ กำลังขี่มากลิ่นเหม็นเหม็นก่อน กลิ่นเหม็นเหม็นก็เลยถาม
เหม็นๆกินบ่
จ้า จ้า แต่บ่แม่นกลิ่นหมาเดะ กลิ่นคน
อืม
กลิ่นแรงแรงตอนนั้น วันพระใหญ่
อืม
ก็เลยหันไปเอ้า ผู้ใดนี่ มายืนอยู่ตรงนี้ เป็นผู้หญิง ยืนก้มหน้าจั่งซี้แหมจ้ะ
อื
แล้วก็
ม
ยาวจ้ะ ยาวแบบว่าเท่านี้จ้ะ
อีหลาย้านบ่ลูก
บ่จ้ะ ก็แค่แบบว่าขนลุก
อันนี้
เพิ่นก็
อีหลาเฮงใดบัดนี้เห็นผีแล้ว
อีหล่าก็เห็นก็อยู่ซื่อซื่ออีหล่าถามว่า เป็นหยังคือ เว้าจั่งซี้ มึงสิร่ำรวยเพิ่นว่า
อืมเพิ่นว่า
จ้า เลือดเพิ่นก็เลยเลือดออกจากตาเลย
อ๋อ
เพิ่นเว้าแล้วเลือดก็ไหลเลือดออกจากตาเพิ่น
จ้า แล้วเพิ่นก็หายไป
อืม
ตัวใด
อืมสังกะสี
เพิ่นที่เพิ่นบอกอีหลาว่าอั่นมึงสิร่ำสิรวยน่ะเพิ่นบอกเลขอยู่บ่
เก้า
บอกเลขตัวใด
ก็ บอกเลขที่
4
497 กับ 949
อ๋อ
หันหัวนำ
949
จ้าเหมือนที่
แน่เนาะ
อั่น เราที่อีหล่ามาเว้ากับปู่จ้ะ
งั้น โอ้ได้ตัวเดียวกัน
โอ้ปู่กับย่าอยู่นี่ก็บอกตัวเดียวกัน
จ้า จ้า
ตัวเดียวกัน
สิบ่แม่นมันสิถูกอีหลีบ่
เอากลับหัวนำ
อืม อื ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันบ่อีหล่ะ
อืม อืม
จ้า
กลับหัวนำแน่เนาะ497กับ467 94กับ64เนาะ
อันผีผู้หญิงที่อันอีหลาเห็นน่ะเพิ่นบอกเลขตัวใดก็
บอก
8 4 7
497 กับ 49
อืมบอกตัวเดียวกันกับห้องงานนี่ล่ะติ
บอกปู่บอกย่าเหยียบไว้ให้อีหลาสามตัวได้เนาะ
จ้า
งวดที่แล้วกันมาจิ้มเทียหนึ่ง ปู่ไว้อัน เฮ็ดบ่ดีติงวดน่ะ
ปู่ว่า เฮ็ดบ่ดีจ้ะตอนนั้น
โอ้ไหวบ่งาม
เพิ่นไปเข้าฝัน
เฮ็ดบ่ดี
อืม
อีหลาไหวบ่งามบ่หรือลืมกราบปู่
อืม
บ่แม่น ปู่บอกว่าเว้าผิดแล้ว
อ
โอื
ม
บ่ผิดแล้ว
้ เพิ่นมาบอกเพิ่นก็หนีเนาะมื้อนั้น เลยบ่ได้อีก แต่ว่ามันลงแต้มหนึ่งมื้อนั้นน่ะ เขาก็ตามอยู่มื้อนั้นลงแต้มบ่หรือจังใดนี่ล่ะซุยซุยหน่อยๆงวดนี้เอาเจ๋งๆนะลูกเด้อ
จ้า
อีหลามักตัวใดวงกลมเนี่ยนี่
อันนี้แท้เลยเด้อจ้ะให้มันออกอีหลี
หืม แท้เลยติลูก
จ้ะ
แย่เลย
ประมาณล้าน%จ้ะ
โอ้ย
ป้า เจนุชเอาละบาทนี่
ตัวไหนลูกตัวไหน
ตัวไหนมาฟังพี่ก่อนลูก
ครับ ตัวไหนครับตัวไหน
จับดีๆลูกจับดีๆมันเปรียวมันเปรียว
เจนุชใจฟู
เออ
ตัวไหนล้านเปอร์เซ็นต์
94จ้ะ
อ๋อ
ให้มันถึงอีหลี
มันถือกี่ดี
ปูบอกแล้วแมันบ่ลูก
จ้ะ
โอ้คนลุก
ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อน้องลิต้าคนมีเส้น
ตัวใดก็ลูกล้านเปอร์เซ็นต์น่ะ
94จ้ะ
9 4
94เด้อครับพี่น้อง
จักเปอร์เซ็นต์ขออีละ
ล้าน%จ้ะ
โอ้ได้
94จ้ะ
9449กลับพร้อมเนาะ
จ้ะ
งวดที่แล้วงวดที่เขามาเอาปูว่าเอาบ่ดีติ
จ้ะ
งวดนี้อีหลาเฮ็ดดีไป เฮ็ดน้ำปูดีไป
บ่รู้คือกันจ้ะ
เสียเอาน้ำแดงให้ปูจักขวด
ยกทั้งคนละ
ไปทั้งคนลูกเออ
อีหลาจะเอาน้ำแดงให้ปูจักขวดก็
10 ขวดจ้ะ
10 ขวด
แพงเท่าใดอีหล่าก็สิซื้อ
อ๋อปูคือสิอิ่มแท้
โอ
อื้ ม
ยีลามั่นใจ
แพงเท่าใดอีหล่าก็สิซื้อจ้ะ
แจ้งครับ
น้ำแดงนะบ่
จ้ะ
น้ำแดงมาถวายปู่ย่า
แพงที่ได้น้ำแดงขวดเป็น10 กว่าบาทเลย
แม่น
แพงกับสิซื้อมันนะ
ปล่อยมันออกตัวนี้มันบ่ละ
ขอมันออกมาอีหละ
แม่นจ้ะ ถ้ามันออกอีหลีอีหล่าสิซื้อถ้ามันออกเป็นล้านล้านขนาดนี้อีหล่าสิซื้อมา20
ตัวใดก็ลูก
ขวดเลย
มา
แตกสามตัวนะอีหละเนาะ
จ้ะ
ผู้ใดเงื้อเลขสามตัว
สามตัว
เอาลงลูก
497
เอาลง
497
กับ467จ้ะ
กลับหัวพร้อมเนาะ
จ้ะ
แตกสามตัวเอาน้ำแดงจักขวดก็
ถ้ามันถูกหลายหลายอีหล่าสิซื้อมา20ถ้า
20 ขวด
จ้ะถ้ามัน พอน้อยน้อยก็สิซื้อมา10 ขวด
คันออกสองตัวอีหลาสิซื้อมา10ขวดมา
ตัวไหน
จ้ะ
ถวายปูคันถือสามตัวอีหลาสิซื้อมาถวายปู20ขวดเลยเนาะ
จ้ะ
ตัวไหนก็ลูกตัวไหนก็
สามตัว สามตัวตัวไหนนะ
สามตัวก็497จ้ะ
สองตัวละลูก
สองตัวก็94จ้ะ
ตัวไหนก็ครับล้านเปอร์เซ็นต์
ล้าน%94จ้ะแต่497น่ะคือ 20,000จ้ะ
หัว
โอ้
20,000%
ล้านกับ20,000
เส้นขึ้นหลายบ่เนาะอืม
ซื้อ 20,000ได้ติ
คักคักคัก
ยายนวดใจสู้แล้ว
ยิ้มแก้วแงงนะวันนี้เอาละ
อ่ะ
มักว่าเจนุชมักว่า
เป็นแนวทาง น้องลิต้านะคะ เด็กมีเซนส์เนาะค่ะ
โชคดีได้พอมือนี้เนาะ
เนี่ย
โดนๆมาบอกเทียเป็นแนวทาง
อ่ะสุกๆใส่ปีใหม่
จะร้องปีใหม่แล้วน้องตาเนาะ